สวัสดีครับ วันนี้ New Talk พาท่านผู้ชมออกมานอกห้องส่งนะครับ เรามาอยู่ที่พื้นผิวเปลือกโลกมนุษย์ สัมผัสกับบรรยากาศจริง อากาศจริง เพราะว่าวันนี้เราจะพูดคุยกับเรื่องใกล้ตัวกันนะครับ เป็นเรื่องของคนกลุ่มหนึ่งที่ลุกขึ้นมา อยากจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ให้น่าอยู่กว่าเดิม ตัวแทนของเครือข่ายต้นไม้ในเมือง จะมาสนทนากับเราที่นี่นะครับ
ตลาดโบ๊เบ๊เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ถึงการตัดต้นไม้ในเมืองอย่างไม่ถูกวิธีของกรุงเทพมหานครทำให้ขาดทั้งความร่มรื่นและทัศนวิสัยที่เปลี่ยนแปลงไปจนน่าเกลียด เมื่อบวกกับสภาพอากาศร้อนจัดที่ทำให้คนหันมารักสิ่งแวดล้อมและผืนป่ามากขึ้น องค์กรและภาคประชาชนกว่า 50 แห่ง จึงร่วมกันจัดตั้งเครือข่ายต้นไม้ในเมือง เพื่อร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมด้วยพลังของคนเล็กๆ ผ่านกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย โดยมุ่งหวังสร้างจิตสำนึกให้สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของต้นไม้ และเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของผู้บริหารภาครัฐ ที่มีต่อการดูแลต้นไม้ในเมืองเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทุกฝ่าย
ทั้งสองท่านเป็นผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายต้นไม้ในเมือง ท่านแรกคุณช่อผกาวิริยานนท์แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณอรยา สูตบุตร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจออากาศร้อนช่วงนี้เนี่ยเห็นความสำคัญของต้นไม้มากขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่บางทีบางคนเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะต้นไม้ในเมืองเนี่ย มันสำคัญสักแค่ไหน ต้นไม้ไปปลูกโน่น ไปปลูกบนภูเขาหัวโล้นโน่น ทำไมต้นไม้ในเมืองถึงสำคัญ
เพราะว่าต้นไม้ภูเขาหัวโล้นเนี่ยนานๆเราไปจ้าเอ๋กับเขาทีหนึ่งถูกไหมคะต้นไม้ภูเขาหัวโล้นมีความสำคัญในแง่ที่ทำให้เรามีน้ำที่ชุ่มชื่นคือเป็นระบบนิเวศใหญ่ของประเทศของโลกแต่ต้นไม้ในเมืองเนี่ยช่วยชีวิตรายวันให้กับมนุษย์ป่าคอนกรีตทุกคน ต้องบอกว่าต้นไม้ในเมืองไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้เติบโตภายใต้ระบบนิเวศ เพราะคนเป็นคนเลือกเอามาปลูก มันจึงต้องมีกระบวนการจัดการ แต่ว่าต้นไม้อยู่ที่ไหนก็ให้คุณมหาศาลนะคะ เมื่อเราดึงเอาต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติเนี่ยมาอยู่แบบปนๆกับสิ่งที่ไม่เป็นธรรมชาติคือคอนกรีตในเมือง อย่างมีการจัดการ ต้นไม้ก็จะให้คุณกับชีวิตของมนุษย์ในเมืองอย่างคาดไม่ถึงหลายมิติมากค่ะ
ครับคุณอรยาเนี่ยทำงานเรื่องต้นไม้มาก่อนหน้านี้แหละกลุ่ม Big Tree ซึ่งมีบทบาทมาหลายปีที่ผ่านมาพอเริ่มทำงานปุ๊บจับงานเรื่องต้นไม้ที่อยู่ในเมืองต้นไม้ตามที่ต่างๆเนี่ย เห็นปัญหาหรือว่าเห็นโอกาสอะไรกับการทำงานเรื่องต้นไม้ในเมืองฮะ
คือเอาโอกาสก่อนดีกว่านะคะ อยากจะมองโลกในแง่ดี หลังจากที่ทำงานมาพอสมควรเนี่ย เราเห็นความสนใจที่เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่ในกลุ่มคนที่แบบ hardcore อนุรักษ์ สิ่งแวดล้อมเขียวปีเนี่ยอีกต่อไปแล้ว แต่ว่ามันกระจายไปสู่คนแบบหลากหลายหมดเลยอะค่ะ แล้วก็ในกลุ่มคนที่อายุน้อยลงด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างพี่อุเนี่ย เราก็มารู้จักกันด้วยต้นไม้ ต้นไม้ทำให้เรามา ได้ทำงานร่วมกัน เพราะว่าถ้าเราไม่มีต้นไม้เลยนะคะ มันเหมือนกับว่าเราบอกว่าเราไม่อยากหายใจแล้วอะค่ะ เหมือนกับเราจะบอกว่าคนไม่ต้องใช้ออกซิเจน คือเราไม่สามารถจะอยู่ในตึก อยู่ในที่ที่แบบอยู่เปิดแอร์อยู่ตลอดเวลา ต้นไม้เนี่ยค่ะ มันคือเครื่องปรับอากาศให้ความเย็นให้อากาศสดชื่นเนี่ยด้วยตัวของมันเอง ข้อสำคัญเนี่ยค่ะคือว่าถ้าเรา อยู่ในเมืองที่มันไม่มีธรรมชาติเลย จิตใจผู้คนนะคะจะแห้งแล้ง แล้วเราจะเป็นคนที่อะไรคะแข็งกระด้างนะคะ ขาดความละเอียดอ่อน ขาดความเมตตา ไม่ใช่กับธรรมชาติอย่างเดียว แต่ว่าจะขาดความเมตตาหรือว่าความอะไรนะคะ เอาใจใส่อย่างอื่นๆรอบตัวเราอะค่ะ เราก็จะเป็นคนที่ เห็นแก่ตัวแล้วก็มองแต่ตัวเองคิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียว
แล้วพอมาอยู่ในเมืองมันคุ้มเหรอครับพื้นที่ทุกตารางนิ้วมันมีมูลค่าในทางเศรษฐกิจ ต้นไม้ที่พื้นที่ตรงนึงมันไม่ได้ตังค์อ่ะ มันไม่ได้มีดอกออกผลให้เก็บเกี่ยวในเชิงเศรษฐกิจ
คุณสันติ สุขรู้ไหมคะว่าในนิวยอร์กซิตี้เนี่ยบริเวณไหนที่แพงที่สุด
ที่ไหนฮะ
ย่านไหนทราบไหมคะ
ไอ้ Fifth Avenue นะฮะ
ใช่ค่ะ รอบเซ็นทรัลพาร์ครอบสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เส้นนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถนนที่อยู่รอบๆเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยค่ะ คอนโดอพาร์ตเมนต์บ้านนะคะ รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยที่ห้อมล้อมเซ็นทรัลพาร์คเป็นย่านที่น่าจะแพงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเพราะอะไรคะ
เพราะว่าคนต้องการอากาศดีๆ
ใช่ทุกคนอยากนอกจากจะหันเข้ามาหาต้นไม้แล้ว ทุกคนอยากจะอยู่ใกล้ อยากจะได้รับประโยชน์อยากจะได้รับความอากาศบริสุทธิ์ของต้นไม้ค่ะ
ดิฉันเห็นอย่างหนึ่งหลังจากที่มาร่วมงานกับทาง Big Tree แล้วก็ตั้งเครือข่ายต้นไม้ในเมืองเนี่ยนะคะ เห็นว่าคนไทยเนี่ยมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับต้นไม้ ในทุกมิติเลยนะ
ฮะ
ผู้บริหารก็เข้าใจผิด
ฟังดูไม่ค่อยมีความหวังเลย
ผู้บริหารก็เข้าใจผิดประชาชนก็เข้าใจผิดคนที่ทำงานกับต้นไม้ก็เข้าใจผิดอันนี้คือแบบไม่อยากให้ด่ากันนะคะอยากให้ค่อยๆทบทวนว่าเราเข้าใจผิดอะไรนะ
ยังไงบ้าง
อันดับหนึ่งเลยนะคะผู้บริหารเนี่ยมองว่าต้นไม้คือปัญหาของเมือง เพราะว่าถ้าเป็นกรมทางหลวงเขาบอกว่า
ส่วนเกิน
ใช่เพราะต้นไม้
อะไร
เกะกะ
ทำให้เขาเดือดร้อนค่ะ
เดี๋ยวล้ม
หนักกว่านั้นนะต้นไม้คือตัวการที่ทำให้เขาเดือดร้อน
เดือดร้อนยังไงฮะ
ถ้าเป็นในเมืองก็คือต้นไม้เนี่ยจะไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วพอแล้วทำให้ไฟดับอาจจะทำให้คนเจ็บปวดบาดเจ็บไฟดูดคนตายอันตรายฉะนั้นตัดมันอย่าให้มันโตเกินเสาไฟฟ้า
เออ ฮะ
กรุงรัตนโกสินทร์ของเรามีอายุ200กว่าปีต้นไม้เราสูงแค่เสาไฟฟ้ามา200ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ต้นไม้อายุ200 ปีมีนะคะแต่กรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่เหลือแล้วสักต้นหนึ่ง
ฮะ
ก็คือต้นไม้ในกรุงเทพก็จะสูงได้แค่เสาไฟฟ้าเพราะทัศนคติคือต้นไม้เป็นปัญหา
ฮะ อย่างแรกคือทัศนคติ
ถูกต้อง
มองว่าต้นไม้เป็นปัญหา
ใช่
มันสร้างอันตรายบ้างแหละเกะกะบ้างใบไม้สกปรกอีก
ใช่ค่ะ ถูกต้องก็เป็นปัญหาเห็นไหมคะ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องการจัดการมันเป็นการจัดการที่ยั่งยืนได้ค่ะถ้ามีความเข้าใจมีความรู้แล้วก็เข้าใจว่าคุณค่าของต้นไม้หรือว่าธรรมชาติในเมืองเนี่ย
อ๋อ
มันสำคัญและจำเป็นยังไงกับคนที่อยู่ในเมือง
อาจารย์ปริญญาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยให้ข้อมูลที่ดีมากว่าในกรุงเทพมหานครมี air condition ประมาณ 3-4 ล้านเครื่อง และแต่ละเครื่องก็จะปล่อยลมร้อนออกมาสู่เมือง
อืม ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้มันทำให้กรุงเทพหรือหัวเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยร้อนกว่าความเป็นจริงต้นไม้จะทำหน้าที่ทำให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนลดคาร์บอนไดออกไซด์นี้เรารู้อยู่ละ แต่มีงานวิจัยมากกว่านั้นคืออสังหาริมทรัพย์ที่อยากจะให้ที่ดินของตัวเองเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นต้องมีต้นไม้ใหญ่
ใช่
อืม
นี่เป็นงานวิจัยว่าโครงการคอนโดมิเนียมที่ keep ต้นไม้ใหญ่ไว้เนี่ยปิดการขายได้เร็วกว่าคอนโดที่มีแต่ตึก
ฮะ
เพราะมนุษย์เนี่ยนะคะยังไงเราก็เป็นสัตว์ธรรมชาติตัวหนึ่งนะคะทุกคนอยากอยู่กับธรรมชาติแล้วต้นไม้ใหญ่เนี่ยคนไทยอาจจะไม่รู้ว่า มันมีมิติที่เป็นประโยชน์มหาศาลคือล่าสุดเนี่ยนะคะคือพอดีอุ๊บทำงานเรื่องศาสนานะคะเลยค่อนข้างรู้เรื่องนี้ว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยองค์การอนามัยโลก forecast เลยว่าคนในโลกนี้จะเจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามากเป็นอันดับ2ของโรคต่างๆรองจากโรคหัวใจ
ครับ
เพราะงั้นเมื่อเราจะมีผู้ป่วยซึมเศร้าเต็มโลกไปหมดเลยเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะสังเกตไหมเราเห็นคนบ้าๆบอๆเยอะขึ้นในเมืองอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ใกล้ๆตัว
แล้วก็ป่วนแบบสารพัดทั้งในออฟฟิศหรือแบบในออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะ
ในทีวีก็มีบางที
อุ๊ยใครอ่ะ
ครับ
ไม่รู้จักเราไม่รู้จักเลย
เอาใหม่ดิฉันกำลังจะบอกว่าทางออกของการเยียวยาผู้ป่วยซึมเศร้าคือต้นไม้ใหญ่
เออ
เพราะต้นไม้ใหญ่ จะทำให้คนที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ คลื่นสมองจะถูกปรับจูนให้อยู่ในคลื่นอัลฟาคลื่นอัลฟาคือคลื่นสมองเมื่อเราสงบได้จากตอนเรานั่งสมาธิจนถึงสภาวะสมาธิ
วันนี้วิทยาศาสตร์นะ
คุณไปดูเลยมันเป็นงานวิจัยมีเต็มไปหมดแต่เพียงแค่คุณมานั่งอยู่ในอ้อมกอดของต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่นคลื่นสมองของเราจะถูกจูนให้สงบทันทีจิตใจก็จะสบายสติมาปัญญาเกิด
ใช่ค่ะ ใช่
ปัญหาอะไรก็แก้ได้แค่ไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะคุณ
มี
จบมะ
อีกวิทยาศาสตร์หนึ่งด้วยค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเราเคยทำการทดลองนะคะกับมูลนิธิโลกสีเขียวแต่ทดลองโดยประชาชนแค่เอานี่ค่ะเทอร์โมมิเตอร์นะคะวัดอุณหภูมิเนี่ยเราออกไปกลางแจ้งเลย แล้วเราทิ้งเอาไว้แต่เปรียบเทียบตัวหนึ่งเนี่ยอยู่กลางแดดอยู่บนพื้นคอนกรีตนะคะอีกตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะทายสิคะว่า2อันเนี้ยอุณหภูมิต่างกันกี่องศา
3
ใช่ค่ะประมาณ 3-4 องศาเพราะฉะนั้น
นี่เยอะไหมฮะ3-4 องศาเนี่ย
เยอะสิคะ
คุณคะสมมุติวันนี้38ถ้าลบไปสัก3ก็35
ดีขึ้นเยอะ
ต่างกันเยอะนะ
วันนี้เราพูดถึงต้นไม้ต้นเดียว
ทีนี้จากทัศนคติที่มองต้นไม้แบบผิดๆเนี่ยมันนำมาซึ่งการจัดการอะไรบ้างฮะที่เห็นที่ผิดๆเยอะๆเลยช่วงหลังจากการทำงานนี้มา
ดิฉันต้องพูดเหรอคะคุณเดินออกไปคุณก็เห็นนะคะ
ครับ
คือถ้าคุณมองว่าต้นไม้เป็นปัญหาคุณจะดูแลประคบประงมโอ้ลูกจ๋าค่อยๆงอกตัดแต่งเบาๆเดี๋ยวหักเดี๋ยวโค่นทำไหมคะ
ส่วนใหญ่จะออกแนวฆาตกรรม
ถูกค่ะ <laughs> ถูกต้องที่สุดค่ะ
เราเห็นการตัดกิ่งตัดจนต้นไม้ ไม่แทบไม่มีใบเหลืออันนี้ผิดหรือถูกฮะเพราะว่าบางคนเขาอธิบายว่า
คุณป้อมทำมาเป็น10 ปี
เอางี้นะคะเอางี้เอาสายตาคนธรรมดาธรรมดาสวยไหมคะตัดอย่างนั้นอะสวยไหม สวยปะ
ไม่สวยแต่มันมีความจำเป็นไหมในทางวิทยาศาสตร์
ให้ลูกเสือเอาไปเดินป่าดีกว่าดีไหมฮะไม้งามอย่างนั้นอะ
เอ้ยเดี๋ยวคำถามดี
มันมีความจำเป็น
มันมีความจำเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์ไหม
ที่ต้องตัดแบบนั้นอะ
มันมีความจำเป็น
ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะ
ในเชิงเศรษฐศาสตร์ค่ะคุณ
ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็จะได้ตัดบ่อยๆไง
อ๋อ
คือมันเหมือนกับอะไรดีคะขออนุญาตเปรียบเทียบอันที่ง่ายที่สุดก็คือว่า ช่างตัดผมที่ตัดเป็นกับตัดไม่เป็น
อันนี้เห็นภาพ
ไอ้ตัดกุดอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นคือตัดไม่เป็นแล้วยังจะตัด
แล้วนั้นตัดแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือตัด
อันนั้นคืออีโต้เลย
อันนั้นไม่ใช่ทรงอันนั้นไม่ใช่ทรงรอดอด้วยนะคะเป็นทรงเตรียมบวช
ขอให้ใจกล้าแล้วมีอีโต้อันหนึ่ง
แถกพลืดหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
ถูกต้อง มันคือโกนหัวบวชนั่นเองเพราะว่าเรา โกนหัวบวชแล้วผมขึ้นมาใหม่เนี่ยค่ะดูได้ไหมคะ ดูไม่ได้
คือไม่มีเหตุผลไม่มีความจำเป็นในทางวิทยาศาสตร์อะไรทั้งสิ้นที่ต้องไปตัดแบบนั้น
คิดอย่างเดียวคือว่าสายไฟอยู่นี่และต้นไม้อยู่นี่เขาก็คิดไปว่าวิธีที่ป้องกันอันตรายหรือเหตุรำคาญร้องเรียนต่างๆเนี่ยคือตัดให้มันเตี้ยกว่าสายไฟ
ครับ
จริงๆแล้วเป็นเพราะว่า เขามีอะไรดีคะชุดความคิดซ้ำๆซากๆว่าอันนั้นคือวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าป้องกันเหตุเนี่ยวิธีเดียวจริงๆแล้วมีอีกหลายวิธีที่จะ
แล้วมันไม่มีความจำเป็นเหรอครับเอามองในแง่ดีถ้าเกิดว่า
ไม่จำเป็นต้องตัด
มันมีกิ่งออกมาแล้วเกิดมันลมแรงมันโค่นโดนสายไฟอะไรเงี้ย
เวลาจะตัดเนี่ยตัดได้แบบนั้นแบบเดียวเหรอ
เหมือนทรงผมมีต้องหลายทรง
ไหนๆมีอาวุธอยู่ในมือเนี่ยหั่นทิศอื่นนิดนึงได้ป่ะฮะ
ใช่
อันในต่างประเทศมีตัวอย่างไหมว่าเขา
นี่
ตัวอย่าง
ตัดยังไง
เอางี้ดีกว่าคุณ
มี
ต้นไม้อย่างที่อุบอกแต่แรกต้นไม้ในเมืองไม่ได้เติบโตตามระบบนิเวศแต่เป็นระบบการจัดการของมนุษย์มนุษย์ต้องเลือกตั้งแต่พันธุ์ต้นไม้ที่เหมาะสมจะได้แบบไม่มีปัญหาระยะยาวนะคะเตรียมสเปซที่เหมาะให้กับต้นไม้เพราะว่าคุณปุ้มสอนดิฉันว่าพุ่มมันออกไปเท่าไหร่รากมันออกไปเท่านั้นถ้าคุณไม่อยากให้ต้นไม้ไปทลายบ้านคุณคุณก็เตรียมพื้นที่ที่จะให้รากเขาออกอ่ะมันต้องรู้ว่าพันธุ์ไหนมันจะโตแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เสร็จปุ๊บพอเขาโตขึ้นมาระหว่างทางคุณก็ตัดแต่งเขาถ้าคุณอยากจะเอาสายไฟฟ้าไปอยู่กับต้นไม้คุณก็ต้องไปหาหมอต้นไม้มาดูแลหมอต้นไม้จะบอกว่าเดี๋ยวจะแหวกกิ่งสเปซตรงช่วงสายไฟฟ้านะแทนที่จะตัดแบบสมมตินี่สายไฟฟ้าอยู่นี่
ตัดกิ่งไหน
ครับ
ต้นไม้ขึ้นมานี่แทนที่คุณจะตัดหัวไม่ให้โดนสายไฟฟ้าคุณก็เล็มกิ่งเพื่อแหวกให้ต้นไม้มันออกข้างซ้ายข้างขวาสายไฟฟ้าก็เดินทางต่อได้ต้นไม้ก็โตได้และเมื่อต้นไม้โตเลยสายไฟฟ้าดูแลง่ายมากเลย
ในเฉพาะในกรุงเทพไอ้ปัญหาที่เราพูดกันเนี่ย มีหน่วยงานไหนที่ทำผิดพลาดบ่อยที่สุดที่ควรจะต้องไปปรับทัศนคติอะเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้อะความเข้าใจเรื่องต้นไม้เนี่ย
หน่วยงานที่รับผิดชอบต้นไม้ เอางี้ต้นไม้ในเมืองที่เครือข่ายของเราทำอยู่ ครอบคลุมพื้นที่ดังต่อไปนี้ค่ะคุณผู้ชม 1. เมืองหลวงคือกรุงเทพมหานคร
หนึ่ง
ซึ่งคนที่เกี่ยวกับต้นไม้ก็คือกทม.
กทม
ครับ
การไฟฟ้านครหลวงและอาจจะมีหน่วยงานอื่นอีก
ไฟฟ้า ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าสองคนนี้ค่ะ
สองคนนี้เป็น
จำเลยหลัก
ผู้ใหญ่ที่สุดแล้วก็หัวเมืองอีก77จังหวัดทั่วประเทศซึ่งก็คือท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
ครับ
อบ
ต่างๆอบต.
ต ค่ะตรงนี้
อบจ.ทั้งหลายแหล่ 3. ต้นไม้ที่อยู่บนถนนทั้งหมด
ครับ
ซึ่งเจ้าของคือกรมทางหลวงค่ะ
เหรอฮะชี้ไปที่กรมทางหลวง
ใช่แล้วมันก็จะเป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากเพราะมันเป็นสิทธิทางกฎหมายทัศนคติที่มองการเอาถูกเอาผิดทางกฎหมายซึ่งทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ไม่ได้ทันกับนานาอารยประเทศเลยทั่วโลกเขาไม่ได้ใช้ระบบแบบนี้
ครับ
คือเห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่ๆมีกิ่งก้านตัดชึบเป็นเสาไฟฟ้าเลยตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้การตัดแบบเนี้ย ทำให้ต้นไม้เอ๋อตลอดชีวิต
อากาศมันร้อนอะคิดผิดอะเพราะว่าคนเดินไปเดินมาแดดมันร้อนไงมันไม่มีร่มเลย เขาก็ตัดจนเกรียนอะ
ตัดมีส่วนดี ใช่ไหมฮะส่วนดีคือว่ามันสว่าง แต่ว่าถ้าไม่ตัดมันก็ดีมันได้ร่มเงาไม่ร้อน
ช่วงแรกๆไม่มี ปีหลังเนี่ยมาถี่มาตัดถี่ตัดจนเห็นจะไม่เหลือต้นไม้เลยอะ ตัดจนไม่เห็น
ค่ะถ้าพายุมันมามันก็ไม่มาตีบ้านพังอะค่ะแล้วก็ ถึงตัดแล้วมันก็เกิดใหม่ได้
คือเขาปลูกมาเป็นแต่เนิ่นๆตั้งแต่พี่มานะเขาก็เป็นขึ้นตามต้นลำต้นมาพอถึงเวลาพี่ก็เห็นเขาตัดเลยเขาไม่เคยมาดูว่ารากมันแข็งแรงไหมใบมันเป็นยังไงถึงเวลาเขาก็ เอารถมาตัดเลยให้มันแบบว่าไม่ให้ละสายไฟให้ดูดีไม่ใช่ว่าให้มันเหลือแต่ตอแบบเนี้ยแต่ถ้ามันเหลือแต่ตออย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่าไงคือตอมันก็เป็นตออย่างเงี้ยแล้วคนอยากให้มีใบก็คือเอาต้นไม้ไปปลูกแต่ถ้าเกิดเขาเล็มกิ่งก้านอย่างเงี้ยมันอาจจะแตกไงเพราะต้นไม้มันใช้เวลาเยอะกว่ามันจะโต
กลับเข้าสู่รายการ New Talk นะครับ เรายังพูดคุยอยู่กับผู้ร่วมก่อตั้งเครือข่ายต้นไม้ในเมือง วันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ Oasis Outdoor Arena and Creative Market ตั้งชื่อได้เหมาะมาก
ค่ะ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่คนโหยหาเหลือเกิน
ใช่
เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ร้อนระอุมาก นี่คือตัวอย่างหนึ่งไหมฮะที่พยายามที่จะนำเสนอขึ้นมาแล้วก็ต้องปลูกต้นไม้ต้องมีต้นไม้เข้ามา
คือคำว่า Oasis นี่มันก็อธิบายแล้วค่ะ เพราะปกติเราจะเจอในทะเลทราย ถ้าไม่ใช่ทะเลทรายมันไม่มี Oasis เพราะฉะนั้นมี Oasis ก็เพราะว่าพื้นที่รอบๆอะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยคือมันแห้งแล้งมันปราศจากธรรมชาติ แล้วก็ที่สำคัญคือมันร้อนผาก เพราะฉะนั้น คนน่ะโดยธรรมชาติอะค่ะ มันต้องการสิ่งจรรโลงใจ และสิ่งที่จรรโลงใจมนุษย์ได้ดีที่สุด ก็คือธรรมชาติด้วยกัน คือการกลับไปหาธรรมชาติเรื่องธรรมดาธรรมดาที่มันเป็นอะไรดีคะ ความจำเป็นของการดำรงชีวิตอะค่ะ
ครับและจากสภาพปัญหาที่มันสั่งสมมาที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วงที่แล้ว เกิดการเริ่มต้นลงมือทำและกิจกรรมที่ผลักดันออกมาและที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือสายตรวจต้นไม้คืออะไรฮะ
สายตรวจต้นไม้เป็นกิจกรรมที่เครือข่ายต้นไม้ในเมืองลุกขึ้นมาเชิญชวนว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่เล่นโซเชียลนะคะแล้วก็รักต้นไม้ อย่าด่าอย่างเดียว คือเราโพสต์ด่ากันมาไม่รู้ว่าจะมีวิธีอะไรที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ ออกไปถ่ายรูปต้นไม้ที่คุณคิดว่าต้นไม้นั้นเนี่ยถูกกระทำชำเรานะแล้วก็เอารูปนั้นเนี่ยโพสต์ขึ้นโซเชียลของตัวเองคือโพสต์บน Facebook คุณเองหรือโพสต์บน IG คุณเองแต่ใส่แฮชแท็กค่ะคือเป็นสี่เหลี่ยมและขีดๆเนี่ยแฮชแท็กคำว่าสายตรวจต้นไม้และอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้นไม้ต้นนั้นต้นนั้นอยู่ตรงไหนจังหวัดอะไร แฮชแท็กสายตรวจต้นไม้แฮชแท็กชื่อจังหวัดเราอยากได้คนที่มาเป็นสายตรวจทำหน้าที่แบบนี้ทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศเราก็จะได้ข้อมูลว่ามันมีต้นไม้ในเมืองที่อาจจะถูกดูแลไม่ดีเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะโดยเราก็แบ่งเป็นเฟสว่าเฟสแรกในช่วงประมาณสักเดือนแรกเนี่ยเราอยากให้คุณช่วยกันตามหาต้นไม้เอ๋อค่ะ
ต้นไม้เอ๋อ คืออะไรต้นไม้เอ๋อ
เป็นชื่อเล่นนะเราตั้งชื่อให้เขานะคะคือต้นไม้ที่ถูกตัดจนเอ๋อมันมีรูปแบบการตัดผิดที่กลายเป็นวัฒนธรรมการตัดต้นไม้ของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วประเทศ
ครับ ทั่วประเทศ
ระบาดไปทุกหัวระแหงคือตัดหัวค่ะ
แทบจะถนนทุกเส้น
ตัดหัวต้นไม้อะโคตัดยอดนะคะ
ครับ
เราเรียกบั่นยอดหรือบางคนบอกตัดเหี้ยนเลยตัดยอดคือเห็นไหมคะต้นไม้ใหญ่ๆมีกิ่งก้านตัดชึบเป็นเสาไฟฟ้าเลยตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้การตัดแบบเนี้ย ทำให้ต้นไม้เอ๋อตลอดชีวิตคือพอตัดปุ๊บแทนที่กิ่งก้านเขาจะงอกปกติเขาก็จะงอกปุ๊บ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 ขึ้นมาแบบ 20-30 ก้านอ่ะเราเคยเห็นไหมคะถ้าคุณเห็นต้นไม้ที่แบบว่ามันงอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ 20-30 ก้านอ่ะอันนั้นอ่ะเราเรียกต้นไม้เอ๋อถ่ายรูปมาเลย
นี่เลยตัวอย่างอยู่ข้างหลังนี่เองค่ะ
อุ๊ย
นี่เลยต้นชมพูพันทิพย์อันเนี้ย
อุ๊ย
เนี่ยจะเห็นกิ่งฝอยๆนี่แหละค่ะโดนตัดกุดมาเห็นไหมคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยว
กิ่งฝอยๆที่วิ่งขึ้นข้างบนเนี่ยแหละค่ะก็คือผลจากการตัดผิด
งั้นอธิบายต่อนะคะกิ่งฝอยๆเนี่ยผิดธรรมชาติเพราะธรรมชาติต้นไม้จะไม่แตกกิ่ง 20-30 กิ่งแบบนี้
ไม่พุ่งขึ้นไปข้างบนอย่างนั้น
แล้วพอพุ่งแบบนี้รากอันเดียวกันแล้วอาหารจะหารแบ่งกันยังไงอะฮะ
เออนะ
นะ
เพราะมัวไปแตกข้างบนอยู่
ก็
ครับ
เหมือนทีวีดิจิตอล20 กว่าช่องอะค่ะจะหาสปอนเซอร์กันยังไงล่ะคะคุณมันก็เหลือกันคนละนิดคนละหน่อยเท่านั้นเองอะ
อันนี้เรียกว่าต้นไม้เอ๋อ
ใช่ค่ะ
ต้นไม้เอ๋อ
ชัดเจนเลย
ตอนนี้ใครอยู่ใกล้บ้านใครวิถีชีวิตผ่านเส้นทางไหนแล้วเจอถ่ายรูปมา
ใช่
แล้วเอานำเสนอในโซเชียลมีเดียของท่าน
เป็น 191
ใช่ค่ะ
แฮชแท็ก
ของต้นไม้
สายตรวจต้นไม้
ใช่ค่ะ
ต้องค่ะ
มันจะมีประโยชน์ยังไงข้อมูลเหล่านี้
คืออย่างแรกเนี่ยเราจะได้ทราบว่า บริเวณไหนอาจจะเป็น ในกทมหรือว่าเป็นนอกกทมนะคะหรือจังหวัดไหนก็ตามที่มันอาการหนักมากๆนะคะแล้วมันเห็นแพทเทิร์นว่าเอ๊ะหน่วยงานนี้เขา ต้องเยียวยาด่วนอ่ะ
หน่วยงานนี้เนี่ยท่านอยากให้เราไปเป็นเพื่อนโดยด่วน
ปรับทัศนคติ
ใช่
นิดนึงนิดนึง
<laughs> เราต้องกระชับพื้นที่ท่านก่อนอะไรอย่างนี้ <laughs> ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็คือว่า พอเวลาที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะคะมีความตื่นตัวมากๆเนี่ย เราจะเห็นค่ะมีชุมชน มีประชาชนที่นั่นเนี่ยมันจะเริ่มผนึกกำลังมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอย่างที่เราพบแล้วที่เขตจตุจักรคือมีการตัดบั่นยอดแบบนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นนะคะจากไม่รู้จักกันแต่เป็นเพราะว่าพี่คนหนึ่งเนี่ยเขาเริ่ม ไปติดตามต้นไม้ที่มันเคยบานสะพรั่งชมพูพันทิพย์ที่ออกดอกเหมือนซากุระเนี่ยค่ะอยู่ดีจัดเต็มเลยเขตตัดโกรนแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ป่าวประกาศเรียกใครก็ตามที่รักต้นไม้ถนนเส้นนี้อยากจะช่วยกันเรียกร้องให้มันยุติการสังหารแบบเนี้ยมาเลยเพราะวันนี้เราจะได้เจอกับเขตเราจะได้เจอกับผู้บริหารอะไรเงี้ยนะคะวันนั้นค่ะมากันต้องสัก50คนนะคะ คือส่วนใหญ่แล้วคือไม่รู้จักกันอันเนี้ยคือมันมาจากการที่คนคนหนึ่งเริ่มโพสต์แล้วก็มีคนแชร์ไปเยอะๆเนี่ยเราก็เลยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อยากให้ จังหวัดเทศบาลหรือว่าชุมชนต่างๆนะคะทำแบบนี้แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีโอกาสแล้วก็ทำได้ที่จะช่วยกันดูแลเมืองของเราให้มันน่าอยู่ให้มันร่มรื่นแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่โทรศัพท์
ครับ
พอเจ้าหน้าที่ไม่รู้ตัดผิดตัดแล้วเขากิ่งที่ขึ้นมา20กิ่งเนี่ยอ่อนแอหมดทุกกิ่งแล้วทำให้ต้นไม้นั้นอ่อนแอตลอดชีวิตถ้าจะเปรียบเทียบแล้วเหมือนกับว่าเขาเติบโตมาอย่างดีแต่เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปทำให้เขาพิการ แทนที่เขาจะโตขึ้นและให้ประโยชน์กับคนในชุมชนได้อย่างมหาศาลและยาวนานเป็นร้อยๆปีพอเขาพิการเนี่ยความสามารถที่เขาจะกลับมาดูแลมนุษย์อย่างพวกเรามันก็ลดลงเพราะงั้นความเสียหายเนี่ยผลประโยชน์ที่เสียไปเนี่ยคือคนในท้องถิ่นคนในชุมชนที่อยู่รัศมีของต้นไม้นั้นเสียโอกาสตลอดชีวิตมันไม่ใช่เรื่องแบบไอ้พวกอนุรักษ์มาอนุรักษ์ต้นไม้อะไรมันไม่ใช่แค่นั้นคุณมันเป็นภาพใหญ่มากนะคะถ้าเราไม่ทำโครงการสายตรวจต้นไม้เราไม่เชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมีความห่วงใยกับต้นไม้คืองี้
อืม ฮะ
ดิฉันอะรู้สึกเศร้ามากเลยพอเราเริ่มร้อนสายตรวจต้นไม้ดิฉันก็ออกไปวันเปิดโครงการขับรถจากบ้านที่บางใหญ่ไปร่วมงานที่สนามหลวงถ่ายรูปต้นไม้ที่สนามหลวงโพสต์ลง Facebook เสร็จปุ๊บขับรถกลับบ้าน อีต้นหน้าบ้านฉันอะ <laughs> แล้วดิฉันไม่เคยเห็นเลยว่าอีต้นไม้หน้าบ้านก็เลยทำให้เห็นว่าว่ะคนในเมืองเนี่ยใส่ใจกับต้นไม้รอบตัวคุณน้อยเกินไป
เออ ฮะ
ขอเพียงคุณกลับไปเงยหน้ามองเขาแล้วเห็นเขาสักนิดนึงแล้วช่วยแบบเป็นหูเป็นตาคือเขาให้ประโยชน์กับเรามากมายแต่เราเนี่ยอกตัญญูมากเลยนะคะไม่เคยดูแลเขาเลยอ่ะงั้นตอนเนี้ยเริ่มต้นจากสบตาต้นไม้แล้วถ่ายรูปลงมาให้มนุษย์กับต้นไม้เนี่ยกลับมามีปฏิสัมพันธ์กันมีความรักกันเพราะจริงๆเนี่ยไม่ว่าเราจะมีความรักให้ต้นไม้หรือไม่ก็ตามแต่พี่ต้นไม้รักเราเสมอเขาไม่เคยปฏิเสธที่จะดูดเอาสารพิษแทนเราแล้วไม่เคยปฏิเสธที่จะให้ออกซิเจนกับเราแถมถ้าเราเลี้ยงเขาจนเขาใหญ่โตขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะปรับคลื่นสมองให้เราได้ด้วยอ่ะ
ฮะ อืม
ไอเนี้ยแบบไม่ต้องจ่ายเงินเดือนนะคุณ
ปรับทัศนคติให้เราอีก
มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างมาแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในป่าคอนกรีตแล้วเราใช้ชีวิตแบบขาดสมดุลกับธรรมชาตินอกจากเราจะทำลายธรรมชาติผู้มีพระคุณแล้วเนี่ยเราเองจะไม่มีความสุขเลยนะทั้งความสุขทางจิตใจแล้วก็ความสุขทางการเมืองแล้วก็การปกครองทั้งหลายแหล่มันจะปั่นป่วนไปหมดขอเพียงเราเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตให้สมดุลอยู่กับธรรมชาติมันคือความจริงมันคือธรรมดามันคือกลับมาสู่สิ่งที่เหมาะสมมันไม่ได้แบบ
สามัญ ใช่ค่ะ
เราไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเราแค่ Back on track อะค่ะเท่านั้นเอง
ครับ
แล้วเราคิดแบบบ้านๆนะคะไม่ใช่บ้านๆแบบคนเมืองๆอะค่ะแต่เวลาไปลานจอดรถ ร้อนๆ วิ่งหาอะไรคะวิ่งหาต้นไม้
ต้นไม้จอดใต้ต้นไม้
แย่งชิงกันเพื่อจะไปจอดใต้ร่มไม้แต่ว่าเวลาข้างๆบ้านเนี่ยแหมกิ่งหล่นนะคะหรือว่าใบไม้ร่วงๆอะไรเงี้ยไปบอกข้างๆบ้านว่าเฮ้ยตัดต้องตัดไม่ตัดกิ่งก็ตัดทิ้งเลย
ครับ
แต่ถ้าร้อนเมื่อไหร่อ่ะค่อยเรียกหาต้นไม้คือเป็นความคิดที่ย้อนแย้งกันซึ่งเราเชื่อว่า ปรับทัศนคติอันนี้ได้ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยนะคะอูคิดว่าเราอยากได้ผลที่ดีแต่เราทำเหตุน้อยเกินไป นะคะเราทำเหตุที่ผิดหรือเราไม่มีความตั้งใจที่จะดูแลต้นไม้แต่เราต้องการให้ดูต้นไม้
เหตุมันต้องมาก่อนผลใช่ไหม
ถูกต้องเพราะงั้นเรามาเปลี่ยนการทำเหตุการทำเหตุที่ผิดคือการไม่มีรุกขกรไม่มีศาสตร์ในการดูแลต้นไม้ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐต้องยุติแล้วต้องเปลี่ยนเป็นใช้ศาสตร์ในการดูแลเหมือนที่ประเทศอื่นในโลกนี้ทำกัน
ฮะ ครับ
ส่วนประชาชนถ้าเรามองข้ามพี่ต้นไม้ก็แค่มาเป็นสายตรวจต้นไม้เอาโทรศัพท์มือถือของคุณออกไปถ่ายสบตากับพี่ต้นไม้ให้มันมี bonding ระหว่างเรากับเขาแล้วก็โพสต์ลงบนโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณและแฮชแท็กสายตรวจต้นไม้หรือมีอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ในเมืองอยากให้คุณเข้ามาเป็นสมาชิกของเพจเราอะค่ะ
ครับ ครับ
คือการกดไลค์ที่เพจเครือข่ายต้นไม้ในเมืองเนี่ยไม่ได้ต้องการล่าตัวเลขไลค์เพจนะคะแต่อยากให้ผู้ปกครองทั้งหลายแหล่เนี่ยรู้ว่ามีคนเมืองที่อยากสนับสนุนแนวคิดนี้เท่าไหร่
ครับ
เพราะงั้นมาเป็นสมาชิกเราด้วยการกดไลค์เพจเครือข่ายต้นไม้ในเมืองเพื่อให้พลังไม้ซีกเล็กๆเนี่ยมัดรวมกันแล้วไม่ได้งัดแค่ไม้ซุงนะ งัดระบบการบริหารจัดการต้นไม้ในประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณอรยา สูตะบุตรแล้วก็คุณช่อผกา วิริยานนท์มากนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือ New Talk ในวันนี้นะครับช่วยกันสร้างการเปลี่ยนแปลงในวันนี้เพื่อตัวเราเองลูกหลานในวันข้างหน้าด้วยวันนี้เรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทางออกของการเยียวยาผู้ป่วยซึมเศร้าคือต้นไม้ใหญ่ แต่เพียงแค่คุณมานั่งอยู่ในอ้อมกอดของต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่นคลื่นสมองของเราจะถูกจูนให้สงบทันทีจิตใจก็จะสบายสติมาปัญญาเกิด ปัญหาอะไรก็แก้ได้แค่ไปนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะคุณ